สองดอกสองจุ่ม เอ้ย อืมดอกนี้งามแฮงจ้ะเอ้ยแดดแน่เด้อจ้ะ ย้อน ไปแกงสดน้ำร้อนๆจ้ะ กับบรรยากาศหนาวๆอือถ้าแม่นได้จะจั่งซี้ สิงาม เขียวจ้ะจูมเพิ่น โอ้อิหยังล่ะนี่ คืออุ้ยคืองามแท้ สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะ มื้อนี้มิวหน่อยก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะ มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่ากับน้องจ้า มาพิกัดป่าบ้านหนองจองตำบลไหคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เข้าป่าก็สายแล้วจ้ะพุ่นแดดแจ่มนะจ้ะ กับบรรยากาศ หนาวๆจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้มิวหน่อยสิหมานส่ำใดเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า สองดอก ดอกแรกแหกมัน ผึ้งขามจ้า แดงหนาจ้า มื้อนี้ฮอดป่าสวยเกือบแปดโมง อื้อดอกนี้งามแฮงจ้ะ อื้อพี่จุ้ม ดอกหนึ่งไหม บ่เป็นจูม บ่อู้บ่ได้ดอกเพิ่นโม้จ้ะนี่ ดอกบ่งามเด้อ จูมเพิ่นจ้ะ ปาดขา เฮ้ยมื้อนี้ห่างแฮงจ้ะ อุ้ยดอกแตกเบิด ดอกนี้งามแฮงจ้ะ อีนี่สามดอกจ้า นี่ดอกหนึ่งนี่ ได้บ่ ทางนี้ มุมไกลจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะเอ้ยดอกแห้งดอกเหี่ยวแห้งนี่ อือเห็ดรังเขียวจ้ะ เหลือดอกละครึ่ง เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ นี่สองจ้า เฮ้ยมื้อนี้สิหมานคือมื้อวานบ่น้อ อื้อถ้าแม่นได้จะจั่งซี้ สิงามคัก ไปแกงสดน้ำร้อนๆจ้ะ กับบรรยากาศหนาวๆ เอ้ยแดดแน่เด้อจ้ะ ย้อนแสง นี่ หนึ่งจูมงามงาม อุ้ยนี่จ้ะจูมเพิ่นงามแฮง ตะมุตะมิ จูมหนึ่งจ้า คือหน่อยเด้อ สองจ้า นี่เฮ็ดหายากแฮงจ้ะ ตองน้าจ้ะ ดอกใหญ่แฮง แดงนะจ้าอยู่นี่ก็ สามดอกจ้ะ โอ้ตัวนี้บ่แม่น ดอกนี้จะแม่น ดอกหนึงจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดหายากแฮงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดห่างจ้ะ ป๊าดดอกนี่ พุ่นนะ <laughs> ค่ะ สองจ้า อุ้ย ดอกงามๆเลย นี่นะสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งเห็ดขาวดินอยู่ห้องวัดจ้าบัดนี้ ไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิมีบ่ เขียวจ้ะจูมเพิ่น ขาวดินจ้าบัดนี้ มาหอดห้องวัดแล้ว อึบ อืมเห็ดมื้อนี้จน หาจนทั่วป่าก็บ่ทันได้เต็มตาอยู่จ้ะ มื้อนั้นเพิ่นเฒ่าถิ่มเบิดจ้ะ ได้มาเบิ่งเพิ่น ดูดิ เอ้าดอกนี่ เหลือครึ่งหนึ่ง ตูมเพิ่น สองตูมจ้ะ ออกอยู่หกให้ดอกนี่ อีดอกนึงจ้ะเอ้ยนี่ดิ ดอกนี้อยู่ใต้ใบไม้แนมบ่เห็น พี่ จุ่มหน่อยๆน้อยๆก็เอาจ้ะ รุ่นนี้แล้วแกงแซ่บ นี่ สองจ้ะ ซ้ำนี่นะกำลังพอดี สิแกง งามแฮงจ้ะ สอง พี่ พี่จ้ะ ทางพี่ แต่ดอกตุ่มๆงามๆขาวดินจ้า นี่ ดอกหนึ่ง ได้ อุ้ยคืองามแท้ หลังเขียวจ้าโอ้ยขา เป็นเขาหน่อยจ้าโอ้ยขา พี่ ทางนี้มันเป็นหลังเขียว ไก่ๆกัน ป๊าดดอกคือแข็งดีแท้ สองดอกจ้า ป๊าดขาวจั่วเลย สองจ้ะแดดกระซองบ่ มาจังได๋น้อดอกเดียวเฮ็ดแดงนานี่ เอ้ยดุมใหญ่ๆจ้ะ เฮ็ดน้ำหมอกแกงแสบเด้อจ้ะเฮ็ด แกงหวานดี เอ้ยงามงามโอ้ย ติดหักใหม่ ออกนี่มาออกอยู่ในเงาใหม่แห้ง อีกดอกนึงจ้ะ นี่จะจุ่มงามๆพี่น้อง ดอกหนาดีแห้งจ้ะ โอ้อีหยังเลยนี่ คือมากอดกัน อ่อมหลอมล่ะ อีกสองจ้ะ พี่พี่พี่ ดอกนี้ ออกดอกเดียว โดดโดดเลยป๊าด เหลือครึ่งหนึ่งจ้ะ นี่เด็จุ่มเพิ่นนี่ เกือบบ่เห็น อยู่นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ ลูกเพิ่น สองโอ้ติดกันเลย กอจ้าบาดนี้กำลังเห็น สองดอกสองจุ่ม พี่ทางที่เฮ็ดหยัง เห็ดกอหรือเห็ดแดงโบ้ยเลี้ยงสามเห็ดแดงจ้ะ แดงบาง อุ้ยแฝดเพิ่น แดงบางจ้ะ เห็ดกอจ้ะ อืมสีดอกนี่ล่ะ นี่งามเนี่ย เอ้ย จ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะ ใกล้ที่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วจ้ะตอนนี้ก็ลงมาหอทางพี่ละจ้ะทางสะพานดิงดองพี่จ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะเห็ดของเฮาส่วนมากก็สิเป็นเห็ดขาวเห็ดแดงเห็ดรวมๆแล้วจ้ะ ไปเบิ่งผลงานกันเลยจ้าจ้ะพี่น้องสรุปผลงานของเฮามื้อนี้ เห็ดขาวเห็ดแดงจ้ะ มีจูมมีบานจ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะเกือบเต็มตาอยู่ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ